สวัสดีครับ วันนี้มีเวลาก็จะมาต่ออีกหนึ่งเมนูคือเมนูสุดท้ายใช่ไหมเกี่ยวกับเมนูร้อนกาแฟ หรือมีอันอื่นอีกไม่มีแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วนะคะ
อ่าฮะโอเคอันนี้ก็เหลือมอคค่า มอคค่าร้อน อันเนี้ยก็อยากจะเล่าอีกประวัติเมื่อก่อนเนี่ยที่พวกเราอ่ะ คือผมอ่ะยังไม่รู้จักเลยนะว่า เอส มอคค่าลาเต้อะไรเนี่ยคือไม่รู้จักเลยรู้จักอย่างเดียวคือกาแฟสดที่เข้ามา เผยแพร่ในบ้านเราใหม่ๆตอนนั้นอ่ะ รู้จักอย่างเดียวคือกาแฟสดณวันหนึ่งอ่ะ ก็ เขาอ่ะก็ได้ทำเมนูร้อนนี่แหละมาให้ผมชิม แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะตัวเจ้าตัวเองเขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันรู้นะว่าใคร เขาก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่ามันคือเมนูอะไรแต่เขารู้ว่ามันต้องใส่นี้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 แล้วก็ให้ผมชิมผมก็เป็นหน่วยกล้าตายเหมือนกันก็ชิม สรุปแล้วก็ แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะตอนนั้นก็คือ ลองผิดลองถูกกันอยู่ นั่นแหละครับ ก็แปลกอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า ไม่เหมือนกับตอนณปัจจุบันนี้ที่ว่ามีการปรับปรุงอะไรอะไรเรียบร้อยแล้วก็ทำให้รสชาติอะมันดีขึ้นแล้วก็ถูกตามมาตรฐานเขามากขึ้นนะครับฮะ วันนี้ก็จะเป็นเมนู มอคค่าร้อน ก๊อปเลยครับ จะบอกว่าเมนูมอคค่าร้อนน่ะ ถามว่าชงยากไหมสำหรับส่วนตัวนะ เท่าที่ทำมาน่ะ จะชงยากกว่าเมนูอื่นอีก เพราะอะไรเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่า ตัววัตถุดิบหลักก็คือตัวกาแฟเนี่ยแหละครับตัวกาแฟ เนี่ยแหละครับถ้าหากว่าเราสกัดกาแฟเนี่ยก็คือว่า ให้มันไหม้อย่างเงี้ยให้มันไหม้ให้มันไหม้อย่างเงี้ย รสชาติของมอคค่ามันก็จะทวีความโหดร้ายมากเท่าที่ชิมมาก่อนนะทวีความโหดร้ายมากแต่ถ้าหากว่าเราสกัดกาแฟไม่ถูกต้องคือมันอ่อนเกินไปรสชาติมันก็จะไม่ได้มันก็จะโดน ของผงโกโก้เนี่ยกลบกลิ่นตัวกาแฟมันก็จะไปเป็นเหตุผลนะที่ยากที่สุดเพราะฉะนั้นนะก่อนจะลงมือทำเมนูนี้แนะนำให้ฝึกฝนการทำ perfect shot ให้ได้ก่อน ทำ perfect shot ให้ได้ก่อนอย่างที่ได้สอนไปตั้งแต่ต้นๆแล้ว ทำอย่างนั้นให้แม่นยำก่อนแล้วค่อยมาทำสูตรนี้ออกไปไม่งั้นนะ รสชาติมันจะพูดยังไงมันสวิงขึ้นสวิงลงมันไม่โอกาสที่ยืนอยู่ตรงกลางอ่ะมันจะอยู่ยากเพราะว่าตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือตัวโกโก้ ตัวโกโก้มันก็จะมีกลิ่นของมันแล้วมันก็จะมีรสชาติของมันก็คือมันก็มีรสชาติขมเหมือนกันเพราะนั้นถ้าหากเราสกัดกาแฟที่มีรสชาติขมเกินกว่าปกติ มีกลิ่นไหม้เกินกว่าปกติมันก็ทำให้กลิ่นและรสชาติของเขาเสียหายไปได้นะครับยังไงก็ก่อนจะลงมือทำก็ขอฝากให้เกิดความแม่นยำในการหา perfect shot ให้ได้ก่อน แล้วก็ด้วยเครื่องตอนนี้ มันสามารถหาได้แล้วก็เลยอยากจะย้ำอีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยย้ำเกี่ยวกับ perfect shot สักเท่าไหร่จะย้ำเกี่ยวกับว่าให้มันเหมาะสมอะให้มันเหมาะสมใกล้เคียงที่สุดเพราะว่าเราอะ เครื่องไม้เครื่องมือตอนนั้นเราก็ไม่ได้ทันสมัยอะไรยังไงถ้ามัวแต่กังวลเกี่ยวกับ perfect shot เราก็จะไม่ได้ขายของแล้วก็ไม่ได้เกิดความมั่นใจกับทุกๆร้านนะมันก็เลยต้องตีแผ่ออกไปอย่างนั้นเพื่อให้ทุกร้านได้เกิดการขาย
จ้า
ได้เกิดการขายสินค้าของร้านนั้นนะฮะแต่ตอนนี้มันเริ่มที่จะมีอุปกรณ์เครื่องชงอะไรที่มันทันสมัยขึ้นก็เลยต้องกลับมาสอนกันใหม่ ฝึกกันใหม่นั่นก็คือการพัฒนาของเราละครับ พัฒนาของร้านเราละครับทุกๆร้านนะไม่ใช่ร้านนี้ร้านเดียวนะทุกๆร้านด้วย เพราะนั้นเราต้องมาเรียนรู้กันใหม่เรื่อยๆ เพราะทุกๆวันมันก็จะเกิดการพัฒนาขึ้นไป วันนี้ก็ได้ก้าวพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นเพราะนั้น ต้องเรียนรู้ครับ ถ้าเราอยากอยู่ในตลาดนี้ได้เราก็ต้องเรียนรู้พัฒนา สักครู่นะครับ เดี๋ยวเราอยู่นี่เลยก็ได้เดี๋ยวก็ ทำเลย ขอบคุณครับ วันนี้มอคค่าร้อนเมื่อกี้ก๊อปไปแล้วนะใช่ไหม มอคค่าร้อนเนี่ย เราใช้วัตถุดิบอะไรมั่งครับ
มี โกโก้ค่ะ
โกโก้ค่ะ
แล้วก็กาแฟสด
กาแฟสด อ่าฮะ
ของคนกาแฟนะคะ
โอเคผลกาแฟ ใครเป็นสปอนเซอร์เนี่ย
<laughs> พี่โรดค่ะ
แล้วก็วัตถุดิบพวกนี้อีก
ก็จะมีครีมเทียมนมข้นค่ะแล้วก็นมข้นจืด
มีนม นมข้นจืดครีมเทียม
ใช่ค่ะ ครีมเทียมแล้วก็นมข้นค่ะ
โอเคครับ ขอเชิญ สอนได้เลยครับ
ส่วนนี้นะคะ
พูดไม่ค่อยถูกวันนี้ ขั้นแรกเราต้องอะไรเอ่ย
ลวกแก้วก่อนนะคะ
อ่าฮะลวกแก้ว เพื่อให้แก้วอมความร้อนไว้ไม่ให้ลดไม่ให้ อุณหภูมิของตัวกาแฟมันเสีย
แล้วก็บดกาแฟใหม่ๆค่ะ
ข้อดีบดกาแฟใหม่ๆยังไงเอ่ย
กาแฟของเราจะหอมมากๆเลยค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะ
ถ้าบดทิ้งไว้อะ
ก็ความหอมก็จะน้อยลงอะค่ะ
น้อยลงตามอายุในการในเวลาของมันนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ขั้นแรกใส่นมข้น
นมข้นนะคะ 2 ช้อนชาบางๆนะคะ 1 2 น้ำตาลอ้อยค่ะ 1 ช้อนชา ผงกาแฟ 3 ช้อนนะคะ
หอมมากกาแฟและกาแฟนี้เราชงได้ทั้งร้อนและเย็น
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องเปลี่ยนเลย
ไม่ต้องเปลี่ยน
สะดวก
สกัดกาแฟนะคะ ถ้าเราใส่แก้วก็ประมาณ 150 ml ค่ะ
150 ml
ใช่ค่ะ สเกลเวลาก็จะอยู่ที่ 18-22 วิค่ะ
เดี๋ยวก่อนสงสัยไอ้150 ml เนี่ยกรณีที่ว่าเรามีนมข้นกับน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
แต่จริงๆถ้าใส่แก้วอย่างเงี้ยเราก็จับสเกลไม่มีสเกล
จับใช่ ไม่มีสเกล
เราก็จับเวลาแทน
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือ perfect
Perfect
perfect perfect perfect shot ต้องได้
โกโก้เราใส่ทีหลังนะคะ โกโก้เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่นี้นะ
เดี๋ยว ไม่ใส่เยอะ
ไม่ใส่เยอะค่ะ
อ่ะฮะครับ
ครีมเทียมค่ะ 1 ช้อนเหมือนกัน แล้วก็คนได้เลยนะคะ คนในลักษณะเหมือนที่เราตีไข่อะค่ะ
ที่เราเจียวไข่
ใช่ แล้วก็นมสดนะคะ เล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะมากนะ บางท่านก็อาจจะมีฟองนมร้อนนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ
เหรออ๋อมีด้วยเหรอฟองนมร้อนไม่เคยเจอนะจริงๆนะอยากรู้จริงๆอ๋อมีฟองนมร้อนด้วย
ใช่ มีเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ แบบถ้าเกิดในกรณีที่ว่าไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ
เหรอลองให้ดูได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาแก้วนู้นก็ได้
แค่นั้นเนาะ
เพราะว่าแก้วกระเบื้องมีใบเดียว ตามฐานะตอนนี้ยังจนอยู่
แก้วอันนี้เราก็ลวกน้ำร้อนเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะเดี๋ยวขออธิบายนิดนึงก่อนเรื่องตีฟองนมร้อน อย่างกรณีที่ว่าคนที่จะตีฟองนมร้อนนะคนที่จะตีฟองนมร้อนแนะนำให้ใช้เครื่องที่ว่าเป็นตัวแยก boiler ต่างหาก เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น boiler สำหรับตีฟองนมโดยเฉพาะของมันแยกต่างหากสามารถใช้ได้ตลอดเวลาหรือว่าใช้คู่กันอะไรยังไงก็ได้ และอีกที่สำคัญก็คือมันก็ไม่เกิดความเสียหายในระยะยาวว่าเราใช้งานเพราะว่า มันแยกกันส่วนตัวเล็กตัวนี้เนี่ยก็คือ ถามว่ามันตีได้ไหมมันก็ตีได้แต่มันไม่เหมาะไงมันไม่เหมาะด้วยระยะยาวเนี่ย น้ำมันก็จะแรงดันมันก็จะรั่วออกตรงก้าน steam เพราะมันเป็น boiler ตัวเดียวกันมันแค่มีวาล์วตัวนี้เป็นตัวปิดกั้นแรงดันเฉยๆ ถ้าหากเราใช้บ่อยๆอ่ะมันก็จะเกิดการรั่วได้พอรั่วปุ๊บเวลาเราสกัดกาแฟต่อไปอ่ะ น้ำมันก็จะลอดไหลออกมาทางนี้ทำให้แรงดันที่เราสกัดกาแฟเนี่ยมันตกมันไม่ได้ มันก็จะทำให้ผลลัพธ์ของการสกัดกาแฟของเราเนี่ยมันก็ไม่ดีเท่าที่ควรด้วยแล้วก็บวกระยะยาวไปนานๆจริงๆมันก็ จะใช้ไม่ได้เลยพูดง่ายๆจะสกัดกาแฟมันก็จะยากเลยคันนี้ครับอันนี้แนะนำนะอันนี้สำคัญนะก่อนจะตัดใจซื้อเครื่อง แนะนำว่าดูตัวเราก่อนว่าเราจะ steam นมร้อนไหมถ้า steam นมร้อนก็ ใช้ตัวใหญ่ไปนะครับอันนี้แนะนำโอเคขอเชิญต่อครับ
แล้วก็บดกาแฟใหม่ๆนะคะ
เออแล้วถามอีกหน่อยนึงนะ เวลาเราจะจุ่มอ่ะจะจุ่มลงไปในก้าน steam นมเราจุ่มลึกแค่ไหนรู้ไหม
ก็ ตอนแรกก็คือจะจุ่มลงไปก่อนค่ะ
นั่นแหละลึกครับประมาณไหนรู้ไหม
ให้ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวนี้อีกทีแล้วกันเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อน
ได้ค่ะ ค่ะกาแฟเหมือนเดิมนะคะ3ช้อน
เหมือนเดิม ง่ายนะตายตัวเลยนะสูตรนี้แก้วเล็กแก้วใหญ่ก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหม
ค่ะ เดี๋ยวสตีมนมก่อนก็ได้ค่ะ
อันนี้นมเราใส่แค่ไหนมาดูตรงนี้
นมก็ประมาณนี้ค่ะ
อันนี้เหยือกเล็กนะเหยือกเล็กนะ
เหยือกเล็กนะคะ ไม่ใช่เหยือกตีฟองนมเย็นนะคะอันนี้จะเป็นตีฟองนมร้อน
มีสองสูตรนะเลือกเอานะ อันนี้มันก็เป็นสูตรใหม่ที่ผมเพิ่งรู้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้อยู่หน้าร้านไงตอนนี้น้องเขาอยู่หน้าร้าน ก็น่าจะมีลูกค้าสั่ง เยอะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะส่วนมากก็แบบจะไม่หวานอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะไอสิ่งที่ถูกต้องที่สุดในการทำเมนูต่างๆก็คือการขายได้ เดี๋ยว อ่ะจิ้มไปก่อนก็ได้แล้วก็เอาออกมาดูอีกทีเดียวว่ามันประมาณไหน อ๋อแค่ประมาณนี้โอเคครับเชิญ แล้วฟองนมของมันต้องเป็นยังไงอ่ะ
ฟองนมตัวนี้ก็คือให้มันเนียนนะคะ
ให้มันเนียน
ใช่
ไม่ต้องฟูมากใช่ไหม
ไม่ต้องฟูมาก
เหมือนลาเต้ป่ะ
จะมีน้ำหนักเหมือนคาปูอะเอ้ยเบาเหมือนคาปูอะค่ะ
เบากว่าคาปู
ใช่
ก็ต้องเกินกว่าลาเต้หน่อยเหรอ
พอใกล้พอเริ่มร้อนแล้วเราดัน ดันอะไรนะดันก้านตรงเนี้ยค่ะให้ก้นถึงก้นเลยนะคะ
อ่ะ อ๋อเวลานมมันร้อนจะได้ที่แล้ว
ใช่ค่ะมันจะได้ไม่ตีขึ้นมาค่ะ
เข้าใจกันไหมครับน้องบอกเนี่ย <laughs> น้องเขาก็ตื่นเต้นเขาไม่เคยพูดหน้ากล้อง แต่ลองทวงแต่ลองยืมเงินแล้วไม่จ่ายเขาสิ
สกัดกาแฟเหมือนเดิมนะคะ
นะ นะฮะ กี่วินะ Perfect Shot
Perfect Shot ก็อยู่ที่18ถึง22ค่ะ
ที่ 18 ถึง 22
ใช่ค่ะ ก็
อันนี้เราจะไม่ได้ดูน้ำเพราะเราได้ Perfect Shot ของเราแล้ว ดูนมขอดูนม
แล้วก็ผงโกโก้นะคะ นิดเดียวนะคะไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ตัวน้ำของนมอะค่ะลงไปหน่อยนึง ค่ะ
ใส่นิดนึงเหรอ
ใช่ แล้วก็ สามารถใช้เครื่องคนนะคะ
อ่าฮะ
ตีให้มันใช่ให้มันขึ้นมาอีกค่ะ
ตีฟองให้มันขึ้นมาอีก
เพราะว่าเราจะใช้ตัวฟองนมอะค่ะ
โปะหน้า
โปะหน้า
อ๋ออันนี้ลูกค้าสั่งเยอะไหมเมนูเนี้ย
ก็มีบ้างอะค่ะแต่จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
อ๋อ
ส่วนมากก็คือจะใช้เป็นสูตรปกติมากกว่า แต่ก็คือจะมีเป็นคาปูลาเต้อะไรแบบเนี้ยค่ะส่วนมากที่ว่าจะไม่ทานหวานเลย
อันนี้คือสงสัยเรื่องไอ้นี่ไงเรื่องมอคค่านี่แหละ
อ๋อ
อันนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าสั่งนะ โอเค เดี๋ยวจะขอชิมเซ ครั้งแรกเหมือนกันอันนี้ไม่อยู่หน้าร้านเลยไม่ค่อยรู้เรื่องหมดยัง อ๋อมีโรยมีหยอดมีหยอด มีหยอดเขาแอบหยอดหยอดอะไรเนี่ย
โกโก้ค่ะ
อ๋อโกโก้ โอเคเดี๋ยวขอจบเลยละกันอ่ะเดี๋ยวชิมก่อน อันนี้มอคค่าอย่าลืมนะมอคค่า ถ้าเราใส่โกโก้มากเกินไปกลิ่นโกโก้มันก็จะกลบ กาแฟ เพราะฉะนั้นใส่ปริมาณที่เหมาะสมให้กาแฟของเรานำที่สำคัญคือกาแฟบดใหม่ๆแล้วก็สกัดน้ำในปริมาณที่ถูกต้อง ถูกต้องนี่ก็คือครอบคลุมไปถึงตัว perfect shot ด้วยนะคือให้ได้ปริมาณนั้นอย่างนั้นแล้วคุณภาพของน้ำกาแฟก็จะได้ที่พอดีกับโกโก้ที่เราได้สอนไป ถ้าหากว่าใครสกัดอ่อนไปโกโก้มันก็จะกบแต่ถ้าหากสกัดเข้มเกินไป โกโก้มันก็จะ ถ้าสกัดเข้มเกินไปโกโก้ มันก็จะไปบวกกับกาแฟที่ว่ามันมีรสชาติเข้มกว่าปกติมันก็จะทำให้ ทรมานในการกินอันนี้ก็ สงสารลูกค้าอันนี้ ให้ไปลองทำชิมลองดูก่อนแล้วค่อยทำขายนะครับที่สำคัญนี้นะเป็นเมนูสุดท้ายนะที่สมควรจะเรียนเพราะว่ามันยากตรงตอนสกัดกาแฟนี่แหละ อร่อยส่วน
น่าจะมีอเมริกาโน่อีกนะคะ
เหรอ
ใช่กาแฟดำ
อ๋อ อันนี้ผีบอกเหรอ เมื่อคืนฝันเหรอ
<laughs> นึกขึ้นได้ค่ะนึกขึ้นได้
ยังมีอเมริกาโน่เออใช่อเมริกาโน่ อ่ะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องไอ้นี้ก่อนเรื่องใส่ฟองนมก่อนฟองนมร้อน ก็คืออันนี้เป็นเมนูใหม่ที่ว่าผมไม่ได้อยู่หน้าร้านนานน้องๆเขาอยู่ลูกค้าสั่งบ่อยๆเขาก็เลยทำแต่ถ้าหากว่าเมนูหลักจริงๆอ่ะอยากจะให้ทำเมนูแรกก่อนเมนูแรกเนี่ยอยากให้ทำอันเนี้ยจำหน่ายไปก่อนแล้วส่วนเมนูหลังเนี่ยมันก็คือมันเหมือนกับเพิ่มต้นทุนอ่ะแล้วคราวเนี้ย ถ้าเราทำ มันก็เพิ่มต้นทุนแล้วก็บวกกับความช้ามาด้วย ก็อยากให้เป็นเมนูหลังหรือว่าเราจะบวกเพิ่มอะไรยังไงก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับอันนี้ มันก็นุ่มมันจะมีความนุ่ม ออกมา บอกไม่ถูกเพิ่งชิมครั้งแรกเหมือนกัน เขาไม่ได้เตรียมกับผมก่อนด้วยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมา <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูกเพราะจริงๆมันต้องใช้สมาธิในการจับความรู้สึก แต่ที่แน่ๆมันจะให้ความร้อนมากกว่าไอ้ตัวนี้เพราะมันมีนมร้อนเข้ามาด้วย แต่ก็อร่อยมันหอมโกโก้ หอมจะหอมยังไงดีพูดไม่ถูกเดี๋ยว อันนี้ไปศึกษากันเองแล้วกันเพราะเป็นอันใหม่ที่ผมยังไม่เคยสัมผัสมันแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะพูดได้ 100% ว่า มันเป็นแบบไหนเลยยังไงเพราะว่าอันนี้เขา นั่นแหละรู้พร้อมกันนะพูดง่ายๆแต่ก็อร่อยดี โอเค เดี๋ยวขอตอบคำถาม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนครับ หน้าร้านขายแก้วเท่าไหร่คะเมนูร้อนเมนูร้อนนี่เรายังไม่ได้ขึ้นราคาใช่ไหม
ยังค่ะ
เมนูร้อนเรายังไม่ได้ขึ้นราคาเลย ตอนนี้เท่าไหร่
25 บาท
ตอนนี้ยัง25อยู่เพราะว่าต้นทุนของดอกไม่ใช่ดอกของ คนกาแฟยังไม่ได้ขึ้น ก็คือวัตถุดิบของคนกาแฟเนี่ยราคายังไม่ได้ปรับขึ้น ก็เลย ยังคิดกันอยู่ว่าจะปรับขึ้นไหม แต่ก็ปรับขึ้นนั่นแหละแต่ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเองเพราะว่า อย่างที่เคยที่เล่าให้ฟังมาที่ผ่านมาก็คือมีปัญหาเรื่อง อะไรอะ เรื่องธุรกิจนี้อยู่อะ สมองมันเสียไปพักหนึ่ง ตอนนี้เริ่มกลับมาดีเดี๋ยวก็คุยกับน้องเขาอยู่ว่าจะปรับขึ้นแต่ตอนนี้ราคาเดิมอยู่ที่25แต่เราก็คำนึงถึงที่ว่าวัตถุดิบของคนกาแฟยังไม่ได้ขึ้นราคาไม่ได้ขึ้นราคาก็เลยนิ่งๆใจเย็นไว้ก่อนและอีกอย่างอ่ะข้อได้เปรียบก็คือถ้าหากว่าวัตถุดิบเราดีมีคุณภาพบวกการชงที่ดี ตอนนี้เราเหมือนกับอ่อยไปก่อนอ่อยไปก่อนเดี๋ยวพอวันหนึ่งเราขึ้นราคาขึ้นมามันจะได้ เวลาลูกค้าติดเราแล้วเนี่ยรสชาติของเราแล้วอ่ะแล้วไปชิมที่อื่นเนี่ยมันก็จะไม่ถึงเพราะนั้นเดี๋ยวเขาก็ต้องกลับมาเพราะว่าราคามันเท่ากันเขาก็ต้องกลับมาหาคุณภาพที่ดีกว่านะครับอันนี้เป็นแนวคิด สวัสดีครับพี่โรดร้อนอะไรครับ ถ้าร้อนเงินต้องติดต่อทางอื่น อ๋อเพิ่มเติมเมนูร้อนโอเคคำถามก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะให้ทุกคนไปฝึกการทำ Perfect Shot ให้ได้ก่อนและเมนูอื่นมันก็จะง่าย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 แล้วก็ง่ายง่ายจริงๆ เพราะว่าวัตถุดิบมันเริ่มคงที่แหละ สบายดีสบายดีสวัสดีครับโอเควันนี้ประมาณนี้ยังไงก็ขอขอบคุณที่ รับดูรับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ ลืมไปเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง อะไรนะ อเมริกาโน่ ใช่ไหมอเมริกาโน่ร้อนโอเคครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าอเมริกาโน่ร้อน ครับผมครับสวัสดีครับ